เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Game Zone นะฮะวันนี้คุณอยู่กับผมนะฮะลุงตู่ ไม่ใช่นะฮะลุงตู่ติดภารกิจวันนี้นะฮะคุณอยู่กับผมลุงพเนจรดำเนินรายการนั่นเองนะวันนี้ นะผมก็อยู่ในเกม Call of Duty แล้วผมก็มาร์กจุดลงเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือท่าเรือคลองเตย นะฮะ <laughs> นี่ ใน เกม Call of Duty ไม่มีท่าเรือคลองเตยนะฮะมีแต่ด็อกหรือท่าเรือนั่นเองนะฮะตอนนี้ผมก็ จะพาทุกท่านนะมาทำภารกิจอยู่2อย่างนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือตามหาเรือดำน้ำบางกะปินั่นเอง <laughs> นะผมล้อเล่นนะวันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาตามหารถถังบางกะปิ นะฮะ นะก็ รถถังเนี้ยเอาไว้ไปยิงบอสใหญ่นะเอาไปยิงบอสใหญ่นั่นเอง นะก่อนอื่นเลยก็ ต้องเก็บกระสุนปืนก่อน นะลงเก็บกระสุนปืนนะเพื่อที่จะไปยิงศัตรูนะครับเก็บให้เยอะๆถ้วยโถโอชามกะละมังหม้อไหเก็บไปหมดเลยนะฮะเจอศัตรูก็เฟี้ยงใส่หน้ามันนะฮะไม่ใช่นะครับก็เก็บปืนนะครับเก็บปืน นะครับเก็บปืนแล้วก็ เก็บลูกปืนด้วยนะฮะเก็บก่อนผมก็ถือโอกาสนี้เก็บปืนสั้นนะฮะอันนี้เป็นปืนสั้นนั่นเอง เอาแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมเก็บ perk ด้วยนะครับ เอาแล้วทีนี้ เก็บแล้วเราได้เกาะ3แล้วเมื่อกี้นี้นะฮะเรียบร้อยเอาแล้ว ทีนี้เราก็ไป ลงนาต่อไปนะฮะ เอาละครับวิ่งก่อนละ เอาละเพื่อนๆเราจะไปฝั่งนู้นแล้วนะ เอาละวิ่งเต็มที่ละ เราจะไปเก็บ อะไรดีอ่ะเจอยาแล้วเก็บยาก่อน นะครับเพื่อไปฉีดโควิดนั่นเอง นะมาเลยมาโควิด แกจะได้หายไปจากโลกใบนี้สักที เอาแล้วเอาแล้ววิ่งแล้วนะเข้าสู่โรงเก็บ ของนะฮะโรงเก็บของเรียบร้อย เก็บกระสุนปืน โอ้โหเก็บอย่างเมามันเปลี่ยนปืน นี่ นะฮะเรียบร้อยอ่ะ เรียบร้อยเก็บอ่ะกระสุน sniper เพื่อนเราก็ยิงศัตรูยิงคนอย่างเมามันเลย เอาละ นะวิ่งวิ่งมีไหมมีไหมแถวนี้มีไม่มี นะครับไม่มี มีของไหมแถวนี้เอาแล้วเอากระสุนปืนสั้นเอาเจอ AK117 แล้วทุกท่าน เปลี่ยนปืนกันก็ถือโอกาสเปลี่ยนปืน เอาแล้วขึ้นมาแล้ว เฮ้ยคนยิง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  ไม่เหลือ เอาแล้วครับลุงพเนจร ล่อแบบไม่เหลือนะฮะ ยิงไปแล้วหนึ่งนัดนะฮะหนึ่งคนด้วยกันมาไหม นะฮะวันนี้เรามา4นะครับเรามา4คนด้วยกัน เพื่อนเหลืออีก3อยู่ไหนหนอ ถ้ามาก็พร้อมที่จะปะทะ
ไป ท้ายรางมีฮอพี่ท้ายรางมีฮอ
เอาแล้วเพื่อนเราบอกมีฮอละ เอาเรียบร้อยเก็บระเบิดก่อน ขอเก็บระเบิดก่อนนะ เอาแล้วโดดพุ่งออกไปหน้าต่างเอาไม่ได้ <laughs> โอ้ยเอา ไปสุดท้ายเราก็เจอเฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์นี่ก็เป็นตัวส่งเสบียงนะช่วยเราขนส่งเสบียงจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งอย่างง่ายดายนะมามาเพื่อนเพื่อนมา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 
ตัวม่วงเท่ไหมพี่จอน ตัวม่วงเท่เปล่า
เท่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 
พี่จอนที่รัก
เอาแล้วเพื่อนเราได้ตัวเล่นตัวใหม่สีม่วงนะ เอาแล้ว ขณะนี้ก็อัปเกรด chipset ก่อนที่จะไปยิงศัตรูหัวแตก เรียบร้อยแล้วหนึ่งได้แล้วอัปเกรดเรียบร้อย อ่ะ
พี่ไม่อยู่ไกล
เอาแล้วเพื่อนเรายิงศัตรูเอาคนเพื่อนเรายิงใหญ่เลย ยิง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  ยิงเช็คให้เรียบร้อยเอาแล้ว ยังไงดีเอาเห็นคนฝั่งขวามือยิง ไม่ตายเพื่อนเราซ้ำ ในขณะเดียวกันเราไม่รู้ทำอะไรวิ่ง วิ่งอยู่แถวนี้ให้กำลังใจ เพื่อน นะ ยิงเสร็จแล้วก็บอกกันแล้วกันนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะเอาฮอไปรับ เพื่อส่งเสบียงเอาแล้วเอาแล้ว เราก็ได้ฮอเรียบร้อย มาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ไปไปไปเราไปหา airdrop กัน ไปไปไป
ไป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  airdrop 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 move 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 move
เอาแล้ว
ไปไปไป
ไปแล้วครับ
เรียบร้อยขึ้นแล้วนะแอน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 บินไปแล้วบิน เอาละ airdrop เรายังอยู่
ถูกเก็บไปแล้วมั้งไฟดับ
ยังยังยัง
เอาละครับ
อ๋อยังอยู่ยังอยู่
ยัง
airdrop เรายังอยู่ยังไม่มีคนเก็บนะฮะ
ยัง
เอาแล้วเรียบร้อยลงเทียบท่า โอเคจากสนามบินดอนเมืองมาสุวรรณภูมิเราได้ปืนแล้วนั่นก็คือ sniper นั่นเองถุยเอามาทำไมวะเนี่ยเอาละครับเราเปลี่ยนปืนก่อน
ครับเราได้
AK47 โอ้โห สีทองเหลืองอลามเลย AK ปืนนี้นะฮะท่านผู้ชมมันก็จะมีเอฟเฟกต์หน่อย โอ้เราจะเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนกลับ เปลี่ยนปืนกลับ เอาละครับเราได้ที่ล็อกฮอเรียบร้อยแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ครับ
ทีนี้สนุกแล้ว มา ขึ้น airborne ก่อน
มาเลย
ดูศัตรูข้างล่าง เราเป็นอะไรที่เราจะต้อง ดูศัตรูนะฮะ airborne ก็ช่วยเราได้อย่างมากเลยนะท่านผู้ชมเวลาเราอยู่ในสนามรบนะฮะ ส่วนใหญ่ผมก็จะถนัดเล่น airborne ซะส่วนใหญ่ มาเราลงก่อน ลง เอาแล้ว ถึงเวลาที่จะสนุกแล้วหากระสุนเพิ่มเติมอีกนิดนึง มากระสุนสำรอง นะดูแผนที่ เอายิงยิงยิงเครื่องบิน นี่ ยิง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 เครื่องบิน นี่ airdrop ยิง airdrop ร่วงแล้วไปเลยไปเลย เอาฮอก่อนครับเอาฮอก่อนครับ เอาฮอก่อน ไปแล้วฮอช่วยในการ
นี่
ส่งเสบียงเราไปอีกที่หนึ่งรับเราอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง เอาละ airdrop
เออมันมีตัวพี่สเกลอยู่แถวเนี้ย
เอาละครับรู้สึกว่าจะมีตัวอยู่แถวนี้เพื่อนส่งสัญญาณแล้วว่ามีตัวอยู่แถวนี้
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เอาแล้ว ถึงเวลาสนุกเปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืน เป็นปืนสั้น เอาละเราได้เรียบร้อยแล้วถึงเวลาที่จะต้องยิงหัวแตก เอาละ ให้ยาเพื่อนสองหลอด นะเพื่อนเอาไปเติม เอาละครับยาม่วงสองหลอดยิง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  โอ้โห ไม่เหลือเห็นไหมครับ ไม่เหลือบินไปหาเพื่อนอีก เอาแล้ว บินไปบินไปอ้าว มีคนไหมมีคนไหมแถวนี้ เห็นแวบแวบเห็นแวบแวบเห็นแวบแวบ นั่นแน่เห็นแล้วมีคนสเกลอยู่แถวนี้ไปลงไปแล้วทันไหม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  ลงแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยิง เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนกระสุน ไม่เหลือ เอาละหัวแตกไปแล้วนะครับ หัวแตกหรือตัวแตกก็ไม่รู้ นะตอนนี้ก็ เราก็จะไปเอาฮอที่เราได้จอดค้างไว้ที่สนามบินสุวรรณภูมินะ เมื่อกี้เรามาจากสนามบินดอนเมืองนั่นเอง บินไปก่อน เอาแล้ว
โอเคครับ
นี่เราได้แล้วบินแล้วบินอย่างเดียว เพื่อนเราก็กำลังบินไปด้วยกันเอาละครับ เอาละนะฮะสิ่งที่ผมเห็นก็จะมี AirDrop อยู่ด้านขวาซึ่งเพื่อนเราก็ ลงไปแล้ว AirDrop นี่ก็ช่วยเราได้เยอะนะครับท่านผู้ชม นะฮะ
<laughs>
เอาแล้วครับตอนนี้ผมก็จะลงหลังคาก่อนนะเพื่อเก็บยาเห็นแล้วโอ้ยเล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 ย
เอาแล้ว
เอาละ
อ๋อเราเห็นยา
เรียบร้อยเก็บเสบียงก่อนเก็บเสบียงก่อน เพื่อนเราขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา เอาเรียบร้อย เรียบร้อย มี airdrop เพื่อนเราลง airdrop เอาศัตรูศัตรูยิงยิงยิง เอาไม่ได้ไม่ได้มีมีด ไม่เหลือ โอ้ยจะเอามีดมาสู้กับจะมาเอามีดมาฟันศัตรูแล้ว
โอเค โอเคครับ
เรียบร้อยไปหนึ่งคน
อย่าบอกนะว่ามีแต่บอทวันนี้
นะเอามีศัตรูศัตรูศัตรูเพื่อนเรายิงแล้วยิง โอ้ยปืนสั้นยิงไม่ถึงเปลี่ยนปืนใหม่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นี่แหละนี่แหละยิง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 
ครับเอาละครับ เอาละครับ
ไม่เหลือ เอาละครับ อ้าวและแล้วเราเห็นแวบๆนั่นก็คือรถถังบางกะปิมาแล้ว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 โอ้
เอาละครับ
เรียบร้อยนะครับ <laughs> เอาแล้วใครจะขึ้น ใครจะขึ้นกับเรา
เอา
นะฮะ
พี่จอขี่รถถังอีก
เอาแล้วใครจะขึ้นรถถังกับเราใครจะขับรถถัง เราก็แล้วกันขออาสา นะท่านผู้ชมรถถังเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้เพื่อน เราขึ้นข้างบนนะเพื่อที่จะยิงปืนกลใหญ่ได้ภารกิจของเราวันนี้ก็คือไปยิงบอสใหญ่ให้หัวแตกนั่นเอง ขับยังไงวะเนี่ย เลี้ยวซ้าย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  ชน <laughs> ชนหิน เอาละครับ เอารถถังมาเจอบอสใหญ่หน่อยจิ้มโอ้โห บอสใหญ่ออกมาแล้วบอสใหญ่ออกมาแล้วยิง ยิงบอสใหญ่หัวแตกบอสใหญ่หายตัวไปแล้ว กำลังหายตัวไปแล้วหายไปแล้ว จิ้มตูดอีกทีหนึ่ง มาสิมาสิมาสิยิงใหม่ยิงใหม่
ยิงไหม ยิงไหมยิงไหมยิงไหม
ยิงใหม่เอายิงยิงไม่เหลืออีกทีหนึ่ง
ยิงไหม
ยิง ใกล้แล้วใกล้แล้วบอสใหญ่ใกล้หัวแตก
ยิงไหม ยิงไหม
อีกทีหนึ่ง บูมไม่เหลือบอสใหญ่หัวแตกบอสใหญ่แจกของนะฮะ สุดท้ายบอสใหญ่ไปสวรรค์แล้วก็ต้องแจกของให้เรามีเกราะ3นะครับเกราะ3มียาม่วงนะยาม่วงเราได้ยาม่วง
โอเค
นะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็เห็น airdrop อีก
ไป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 
1 ลูกอยู่แถวนู้นนะฮะเราก็จะไปเก็บ airdrop ก่อนหลังจากนั้นเราก็ดูมีคนไหมโอ้ยคนยิงบูม ยิงยิงไม่เหลือ อีกคนหนึ่งกำลังวิ่งมายิงบูมไม่เหลือ โอเคภารกิจโอ้ยชนกองฟางปิดกองฟางโอ้ยเกือบจะขึ้นกองฟางแล้วนะเกือบจะคว่ำแล้ว เอาละฮะ เราก็ไปหา airdrop นะฮะเพื่อที่จะไปเปลี่ยนปืนก่อน นะครับปืน sniper อีกหนึ่งภารกิจเมื่อกี้ภารกิจเราเสร็จเรียบร้อยแล้วสังหารบอสใหญ่เรียบร้อยแล้ว นี่เราเปลี่ยนปืนนะฮะเปลี่ยนปืนเป็น ปืน sniper เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย มาเลย ทีนี้เราต้องทำภารกิจโอ้ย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  มันเกือบจะคว่ำรอบที่สองแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ขับดีๆลุงเพนจรต้องขับดีๆใจเย็นชนเพื่อนอีก
โอเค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 ขอไปขอไป
<laughs> โอเค โอ้ยขับยังไงวะเนี่ยเอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว airborne ลงมาแล้วให้เพื่อนเราขับรถถังไปก็แล้วกัน รู้สึกว่ารถถังกับลุงเพนจรไม่ค่อยถูกกันบิน เอาละครับเราต้องหาจุดสูงที่สุด
เอาละครับ
สูงที่สุดนั่นก็คือ
นี
เสาไฟฟ้า
่ สไน
นี่เองลงได้ไหมลงได้ไหมโอ้ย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 
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย ลงไม่ได้ไม่สำเร็จ
ขอ snipe ก่อนขอ
ไม่สำเร็จ
snipe ก่อน
อีกรอบเราต้องขึ้นอีกรอบหนึ่ง นะเราหาที่สูงไม่สำเร็จเมื่อกี้ดูว่าจะได้ไหม ได้ไหมโอ้โห ได้แล้วเรียบร้อย
โอเคครับ
นะฮะตอนนี้เราก็เรียบร้อยส่องหาคนก่อนอยู่แถวนี้ภารกิจต่อไป ใช้สไนสอย ศัตรูมีไหมมีไหมอะไรแวบๆยิงก่อนยิงก่อนอะไรแวบๆไฟฟ้าอะไรมาช็อตแถวนี้ น่าจะเป็นบอทน่าจะเป็นศัตรูหรือเปล่าน่าจะเป็นศัตรูยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ควานหาศัตรูก่อนเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอคนยิงยิง โอ้โห เจอแล้ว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  ยิงได้ไหมยิงได้ไหมยิงได้ไหมวิ่งออกมาแล้ว
เอ็นแล้ว
ยิง ยิงโอ้โห ยิงโอ้โห แม่นมากครับ แม่นโอ้โหสุดท้ายหัวแตก สุดท้ายก็หัวแตกนะครับ โอ้โหอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งยิง นัดเดียวหัวแต
นี่ไม่เหลือ
กโอ้โห โอ้ยสุดท้าย ทีมเราก็เป็นฝ่ายชนะ ก็ถือว่าภารกิจสมบูรณ์นะครับผม